สวัสดีค่ะ ชาลิสาส้มเขียวหวานนะคะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ทางโตโยต้าได้เชิญมาทดลองขับรถรุ่นใหม่นะคะ Toyota Corolla Cross นะคะ มาถึงก็มองความสวยงามด้านนอกของรถรุ่นนี้นะคะ ชอบมากเลยค่ะ แล้วก็เมื่อได้ทดลองขับนะคะ ก็รู้สึกว่าภายในจะมีความสะดวกสบายนะคะอำนวย ความปลอดภัยนะคะ ความปลอดภัยเนี่ยก็มีมากเลยค่ะ ขับไปก็รู้สึกว่ามั่นใจนะคะในความปลอดภัยของโตโยต้าที่มอบให้กับผู้ใช้รถนะคะ ด้านของอุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็รู้สึกว่าทันสมัยนะคะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยนะคะ ภายในเบาะที่นั่งก็นุ่มนะคะ นิ่มค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะในการที่จะเดินทางทางไกลหรือทางใกล้ก็ได้นะคะ มีโอกาสก็เรียนเชิญนะคะ รถรุ่นนี้เป็นที่ประทับใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ